สวัสดีครับ ชาวราศีมีนครับ มาดูกันนะครับว่า พรดีๆ สัญญาณสิ่งดีๆครับเซอร์ไพรส์เรื่องราวดีๆ ที่อาจจะเข้ามาครับ ที่จักรวาลอาจจะเหวี่ยงมาให้คุณครับ ก็ลองมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง มีพลังงานรูปแบบไหนบ้างนะครับ ชาวราศีมีน คุณจะอยู่ในลัคนาหรืออยู่ในราศีดูได้หมดเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับ ไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวเนาะ ดังนั้นพลังงานต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นตามไพ่เนี่ย มันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ แต่ผมอยากให้คุณเนี่ยรับพลังงานดีๆไป ผมเชื่อว่าถ้าไพ่ขึ้นมาเป็นพลังงานดี แล้วคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพลังงานในตัวคุณนะครับ ได้เนี่ย แน่นอนว่า มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ดังนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังด้วยครับ ชาวราศีมีน ลองมาดูกันครับว่าเซอร์ไพรส์ข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆครับ ของขวัญที่จักรวาลครับ จะมอบให้กับคุณ คืออะไรนะครับ Security ครับ Security คือความเซฟ ความรู้สึกปลอดภัย ความรู้สึกมั่นคงบางคนนะครับ ถ้าคุณดูเนาะ เป็นไพ่ที่เหมือนจักรวาลนะ แต่มันอยู่ในถ้ำ แล้วก็มีเหมือนเป็นไฟที่จุดขึ้นมา มันเปรียบเสมือน คุณต้องรู้สึกปลอดภัยในตัวเองให้ได้ คืออะไรครับ คือบางครั้งเนี่ย ความกังวล ความรู้สึกแบบไม่สบายใจ ความรู้สึกว่า เรามีเป้าหมายแหละ แต่เรากดดันกับตัวเองอะครับ มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ ยังไม่เชื่อมั่น ยังไม่มั่นใจในตัวเอง ดังนั้นในไพ่ใบนี้อยากจะบอกกับคุณ หรือจักรวาลกำลังจะบอกกับคุณว่า จริงๆจักรวาลมีความอุดมสมบูรณ์ มีความเหลือเฟือให้กับทุกๆคนอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณทำได้เลยคือทำยังไงให้ตัวคุณนั้นมีพลังงานของความอุดมสมบูรณ์จากภายในของตัวคุณจิตคุณจิตจักรวาลคือส่วนเดียวกันนะครับ คุณเกิดมาจากธาตุต่างๆที่ เป็นธาตุเดียวกันในธรรมชาติ ดังนั้นคุณคือธรรมชาติของจักรวาลนะครับ และธรรมชาติของจักรวาลคือความรัก คุณจะเปลี่ยนตัวเองเป็นความรัก รู้สึกรัก รู้สึกชื่นชม รู้สึกว่าชีวิตของคุณในปัจจุบันนี้เนี่ย มันปลอดภัยนะ มัน มันไปได้อะครับ ในลักษณะประมาณนี้แน่นอนนะครับว่า security คือความรู้สึกว่าคุณต้อง ต้องมั่นคง ในตัวเอง ถึงแม้ว่าตอนนี้ชีวิตสำหรับบางคนเนาะอาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่มั่นคง ยังเจอปัญหา ยังเจอเรื่องราวยากๆอยู่นะครับ ยังไม่กล้าตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในตัวเองอยู่ แต่ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องไปปรับครับ เพราะว่ามันเป็นมิติของพลังงานเนาะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เซอร์ไพรส์ข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆครับที่อาจจะเข้ามาหาคุณครับชาวราศีมีน Stillness ครับไพ่ใบนี้ขึ้นมา ทุกราศีเลยนะครับ Stillness คือความความนิ่งสงบ Stillness คือความรู้สึกแบบ รู้สึกสงบจากภายใน รู้สึก สบายกายสบายใจ Stillness ในไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของหงส์เนาะที่อยู่ ลอยอยู่ในหิมะ ธารน้ำแข็งหนาวเหน็บมันเปรียบเสมือนชีวิตของคุณที่เจอความหนาวเหน็บ เจอ ความทุกข์ เจอความเหนื่อยยาก เจอความลำบากกายลำบากใจหรืออะไรต่างๆ แต่หงส์ยังเป็นหงส์หงส์คือความสวยงาม หงส์คือการ transformation ของตัวคุณก็ได้ที่คุณอาจจะต้องเรียนรู้หรือเติบโตหรือ จะใช้แนวคิดไหนวิธีไหนที่จะทำให้คุณนั้นมีความสุขในปัจจุบันได้ หรือทำให้คุณรู้สึกเซฟรู้สึก มั่นคงในปัจจุบันได้ ไพ่ใบนี้คือการกลับมาครับ สู่โลกภายในของตัวคุณ เพื่อค้นหา พลังงานดีๆในตัวเองให้เจอนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นไพ่ที่ขึ้นมา เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่า สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆได้ครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ หรือเข้ามาหาคุณชาวราศีมีนครับ ผมเห็นถึงความหวังครับ ผมเห็นถึงไฟ ผมเห็นถึง passion ผมเห็นถึงบางคนกำลังตัดสินใจที่จะ เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนดวง เปลี่ยนชีวิต คืออนาคตของคุณ คุณตั้งเป้าหมายอะไรในอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคุณในปัจจุบันนี้ว่าคุณจะเลือก อะไรให้ตัวเองนะครับ ของขวัญเซอร์ไพรส์สิ่งดีๆครับ Discovering Truth ครับ Your stand in the light of truth ครับ ในไพ่ใบนี้ถ้าคุณดูเนาะเหมือนคุณกำลังแบบบางคนอ่ะผมรู้สึกว่ากำลังจะออกจาก comfort zone ของตัวเอง บางคนอาจจะกำลัง ค้นหาตัวเอง บางคนจะเริ่มการเดินทาง เพื่อค้นหาความจริงของชีวิตบางอย่าง เพื่อค้นหางานที่ชอบงานที่ใช่ เพื่อค้นหาวิถีชีวิตในแบบของคุณ ไพ่นะครับมีผู้ชายสามคนเนาะสองคนเนี่ยชี้ไปอีกทางนึงแต่คุณเลือกไปอีกทางนึงนั่นแสดงว่า คุณฟังเสียงของหัวใจของตัวคุณมากขึ้น คุณจะได้รับ เขาเรียกว่าข้อมูลองค์ความรู้หรือทรายบางอย่างที่เป็น จี พี เอส นำทางคุณจากจิตวิญญาณของตัวคุณนะครับ ดังนั้นเนี่ยพรดีๆหรือสิ่งดีๆหรือของขวัญนะครับที่อาจจะเข้ามามันอาจจะเป็นเส้นทางใหม่ที่เปิดออกให้กับคุณก็ได้ มันอาจจะเป็นเส้นทางของการผจญภัยนะครับ Your stand in the light of truth เนี่ยคุณกำลังอยู่บนเส้นทางแห่งแสงสว่างที่นำทางคุณไปสู่เวอร์ชั่น ที่ดีสำหรับตัวคุณเองนะครับ ไม่ว่าความสำเร็จของคุณเป็นรูปแบบไหน คุณกำลังถูกชักจูงหรือนำทางจากจักรวาลหรือจิตวิญญาณของคุณให้ไปในเส้นทางนั้นอยู่ครับ ของขวัญพรปาฏิหาริย์ความโชคดีสิ่งดีๆครับที่อาจจะเข้ามาหาคุณชาวราศีมีน Breaking Through ครับ A breakthrough is at hand นะครับ ต้องบอกว่าดูชาวราศีมีนเนาะคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมันตั้งต้นมาจากพลังงานในตัวคุณ คุณต้องลงมือทำคุณต้องสร้างด้วยตัวเอง แน่นอนครับว่าความอดทนความสำเร็จมันคือกุญแจ ที่สำคัญมากๆ มันไม่ดีมันไม่ได้มีความสำเร็จอะไรที่มันเกิดขึ้นชั่วข้ามคืนนะครับ ขนาดต้นไม้เนาะเราปลูกยังไม่ได้เจริญเติบโตงอกงามในชั่วข้ามคืนเลย ตึกต่างๆนะครับ หรือพีระมิดเนาะหรือสะพาน เขาเรียกว่ากำแพงเมืองจีนนะครับ คืออะไรใหญ่ๆที่แสดงออกถึงความสำเร็จอะมันไม่ได้เกิดแค่ชั่วข้ามคืน แต่มันเกิดจากการที่คุณลงมือทำซ้ำๆสม่ำเสมอนะครับ หรืออดทน ให้กำลังใจตัวเอง ลุย สู้ทำในวันที่ท้อในวันที่เหนื่อย คุณก็ลุย คุณก็สู้ คุณก็ทำนะครับ ดังนั้นการให้กำลังใจของตัวคุณนั่นแหละ คือจะทำให้คุณนั้นไปถึง เป้าหมายความสำเร็จของคุณได้ ผมรู้สึกว่าคุณจะเคลียร์เส้นทางหรือเห็นเส้นทางเหมือนคุณกำลังเกลี่ยเส้นทางของตัวเองอยู่ ดังนั้นจักรวาลกำลังมอบเส้นทางบางอย่างมาให้กับคุณก็ได้ มันอาจจะเป็นเส้นทางที่ ดูเป็นบททดสอบเนาะ แต่ผมเชื่อว่าบททดสอบที่เข้ามา มัน มัน มันมาพร้อมกับ การเติบโตหรือมันมาพร้อมกับโอกาสดีๆอยู่อะครับ ของขวัญพรสิ่งดีๆครับที่อาจจะเข้ามาคุณชาวราศีมีนครับ King of Coins ครับ เงิน ราชาเงิน การลงทุน กำไร การเติบโตในชีวิตนะครับ Nine of Wands มี Ten of Swords ครับ มี Two of Wands ครับ ดูคุณรู้สึกว่าการใช้ชีวิตของคุณต้องอดทนนะครับ แล้วก็เป็น justice เนาะ ผมรู้สึกว่า justice ขึ้นมา คือคุณคิดยังไง คุณรู้สึกยังไง คุณก็ใช้ชีวิตแบบนั้นเลยครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณยาก ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีแต่ปัญหา มีแต่ความทุกข์ มีแต่เรื่องราวเอาเปรียบ มีแต่เรื่องราวแย่ๆ แน่นอนว่าคุณได้ใช้ชีวิตตามแบบนั้น เพราะว่าในเชิงของกฎแรงดึงดูดหรือพลังงานนะครับ จิตใต้สำนึกของเรานั่นแหละครับ คือสิ่งที่บอกว่าเราจะได้เจออะไรที่เข้ามา แน่นอนว่าทุกคนเนาะการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยมันเหนื่อยแน่นอนอยู่แล้วครับแต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณต้อง ต้องดิ้นรนทำไมคุณต้องแบบเอ้ยกว่าจะได้เงินมาทำไมมันยากลำบากเมื่อไหร่จะมั่งคั่งร่ำรวยเมื่อไหร่จะมีเงินดังนั้นผมรู้สึกว่าอยากให้คุณอะ โฟกัสว่าความร่ำรวยของคุณมันคือเท่าไหร่มันคือต้องมีเงินเท่าไหร่มันคือต้องทำงานแบบไหนนะครับดังนั้นบางครั้งเราไล่ล่าความสำเร็จหรือไล่ล่าความมั่งคั่งร่ำรวยมันทำให้คุณตัดขาด จากความสุขที่แท้จริงของคุณไปก็ได้ คุณไม่ผิดเนาะที่คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย การบอกว่าตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยหรือมีเงินเยอะคือสิ่งที่ดีนะครับ แต่ระหว่างทางอ่ะคุณต้อง enjoy กับชีวิตมากขึ้น คุณต้องสนุกกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ หรือคุณอาจจะต้องชัดเจนครับกับ กับจำนวนไปเลยครับว่า งานที่คุณทำเนี่ย มันทำให้คุณร่ำรวยไหม ถ้ามันไม่ได้ทำให้คุณร่ำรวย แล้วคุณอยากร่ำรวยเนาะ คุณก็ต้อง เปลี่ยนรูปแบบ การทำงาน หรืออาจจะเปลี่ยนรูปแบบของกระบวนการ mindset ของคุณ ให้เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยก็ได้นะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่อาจจะเข้ามาครับ ผมรู้สึกว่าปัญหาต่างๆที่คุณเจออยู่ตอนนี้เนี่ย มันคือ emotional challenge ครับ หรือบททดสอบทางอารมณ์ของคุณ ให้คุณกลับมาสงบ ให้คุณกลับมาอยู่กับ การตั้งคำถามกับตัวเองนะครับ อยู่กับ การตัดสินใจว่า จะต้องตัดสินใจอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม หรือจะต้องเลือกเส้นทางไหนดี มันมีช้อย มันมีการเลือกเกิดขึ้นมาสำหรับบางคน ชาวราศีมีน ดังนั้น การชั่งน้ำหนักดู การถามกับตัวเอง การตั้งคำถามนะครับ หรือการตัดสินใจบางอย่างเนี่ย มันจะนำคุณไปในเส้นทางที่ดีขึ้นด้วยเนาะ ไปในเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณด้วย Seven of Wands เนี่ยผมรู้สึกว่าคุณต้องมีพื้นที่ของตัวเองที่ชัดเจน คุณอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีอะไรก็ได้ง่ายๆ แต่คุณต้องสมดุลให้ได้ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ อะไรก็ได้ แล้วคุณถูกเอาเปรียบ คุณต้อง protect ตัวเองด้วย คุณอาจจะต้องแบบ ต่อสู้บ้างนะ เออ คุณอาจจะอ่อนโยน แต่บางครั้งคุณอาจจะต้องมีความแข็งแกร่งบ้าง อย่าให้ใครมาทำร้ายคุณได้อะไรแบบนั้นนะครับ ดังนั้นการหาสมดุลให้เจอ ในทุกๆมิติของคุณคือสิ่งที่ จำเป็น ผมรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาด้วย Ten of Swords มันคือการจบบางสิ่งบางอย่างที่ มันไม่ดี มันไม่ใช่ มันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตของคุณอะ มันจะจบลงครับ และมันเปิดเผยเส้นทางใหม่ เป็นช้อย เป็นการเลือก เป็นการตัดสินใจให้คุณนะครับ บางคนอาจจะมีโอกาสของการไปเติบโตนะครับ เรียนต่อเนาะ หรือมีการเดินทางเกิดขึ้นมาเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อาจจะเป็นโยกย้ายต่างจังหวัด อาจจะเป็นโยกย้ายระหว่างประเทศนะครับ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารโซเชียลหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มันอาจจะมีความโดดเด่นหรือสร้างกำไรสร้างยอดขายต่างๆมาให้คุณมากขึ้นก็ได้ แต่แน่นอนว่า Seven of Wands มามันคือความอดทน คุณอาจจะต้องเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจ ในสิ่งที่ตัวคุณทำ แล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์บางสิ่งบางอย่าง ความตึงเครียด ความเครียดอะไรต่างๆ ปล่อยวางไป ปล่อยให้จักรวาลเนี่ยจัดสรร คุณแค่ทำหน้าที่ของตัวคุณในการทำงาน ในการใช้ชีวิต หรือในโปรเจกต์ผลงาน product หรือธุรกิจต่างๆของคุณเนี่ย โฟกัสไปว่าคุณต้องการจำนวนเงินเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ทำมันปล่อยวางผลลัพธ์ครับ แล้วคุณอาจจะได้รับเงินได้รับกำไรหรือได้รับโอกาสดีๆก็ได้ เดี๋ยวลองมาดูกันต่อเนาะว่ามีสัญญาณอะไรเข้ามาบ้างครับสำหรับชาวราศีมีน สัญญาณของการจบบางสิ่งบางอย่างเนาะก็มีขึ้นมา สัญญาณของอิสรภาพในการใช้ชีวิต สัญญาณของการคิดการตัดสินใจ นะครับ แล้วก็ สัญญาณของความสำเร็จอ่ะมันเกิดขึ้นมาจริงๆด้วยนะครับ มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นมา มันอาจจะเป็นความสำเร็จในเป้าหมายเล็กๆก็ได้ที่คุณวางไว้อยู่ มันอาจจะเป็นความสำเร็จในเป้าหมายระยะกลางก็ได้ มันอาจจะเป็น คือความสำเร็จมันมีหลายมิติอ่ะ ผมอยากให้คุณลองหาดูเนาะว่าบาง บางทีความสำเร็จเล็กๆ อย่างเช่น คุณอาจจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองบางอย่างที่มันไม่ดี คุณพยายามฝึกที่จะเปลี่ยนมัน อันนั้นก็ถือว่าก็คือความสำเร็จ คุณไม่เคยออกกำลังกายเลย แล้วคุณตั้งโฟกัสว่า คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการออกกำลังกาย แล้วคุณไปออกกำลังกาย ทำมันอย่างสม่ำเสมอ นั่นก็สำเร็จ คุณจะอ่านหนังสือก่อนนอนวันละ สิบห้า นาที จากการที่ จากคุณไม่เคยทำมาก่อน แล้วคุณทำมันได้ นั่นก็คือความสำเร็จเหมือนกัน ดังนั้นความสำเร็จอ่ะ มันไม่ได้เป็นแค่เป้าหมายใหญ่ๆเสมอไป แต่อาจจะให้คุณเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ เมื่อคุณทำได้ คุณให้รางวัลตัวเอง มันจะเป็นเหมือน การยืนยันนะครับว่า เฮ้ย คุณก็ คุณก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องราวต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าสัญญาณข่าวดี สัญญาณสิ่งดีๆ เซอร์ไพรส์ความสำเร็จของขวัญครับ ที่จักรวาลอาจจะส่งมาให้คุณ Receive ครับ Receive คือการได้รับ Be open to receive goodness. Believe you are worthy of abundance. A gift is coming to you soon. ไพ่ King of Coins มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าชาวราศีมีนอ่ะ คุณไม่ได้เป็นคนที่ลำบากสักเท่าไหร่ เผลอๆเป็นคนที่มีอยู่แล้วก็ได้ มีทั้งที่ดิน มีทั้งหน้าที่การงาน มีงานทำ มีเงินใช้ มีเงินเดือนอยู่อะครับ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจน มัน มันเป็นความรู้สึกลึกๆของคนที่คุณจะต้องไปจัดการนะครับ เพราะว่าความจนเนี่ย มันไม่ได้เป็นที่จำนวนเงินเนาะ เหมือนสังคมบอกว่า เฮ้ย เราจะรวยหรือเราจะจนอะ มันอยู่ที่จำนวนเงินหรืออะไรต่างๆ แต่ผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกมากกว่า บางคนมีเงินอยู่ในกระเป๋า ยี่สิบ บาท เขาก็รู้สึกร่ำรวยได้ครับ เขาก็รู้สึกมีความสุขได้ บางคนมีเงินร้อยล้านแต่ยังไม่มีความสุขเลยอะไรแบบนี้ครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่า สิ่งสำคัญมันคือโลกภายในก็คือความรู้สึกของคุณและโลกภายในของคุณความรู้สึกของคุณจิตวิญญาณของคุณก็จะเป็นตัวบอกว่าคุณจะได้รับอะไรเข้ามา Receive เนี่ยคุณได้รับข่าวดีแน่นอน เป็นเหมือนผู้หญิงที่ถือลูกแก้วการทำนายก็ได้เนาะเหมือนคุณจะเห็น หรือการใช้ manifestation จินตนาการของคุณ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวย หลุดพ้นจากความทุกข์มีอิสระภาพในการใช้ชีวิตสามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ คุณต้องจินตนาการเห็น หรือคุณต้องเห็นภาพตัวเองในอนาคตให้ได้ ก็คือสิ่งที่คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต ถ้าคุณตั้งคำถาม ไม่ได้เห็นภาพไม่ได้ คุณอาจจะต้องเขียนก็ได้ว่า ความสำเร็จในงานของคุณคืออะไร ความสำเร็จในการใช้ชีวิตของคุณคืออะไร ความสำเร็จในด้านการเงินคุณคืออะไร ความสำเร็จในด้านของสุขภาพของคุณคืออะไรครับ แล้วคุณก็จะได้รับมันมาเนาะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าขอให้คุณเปิดใจครับ เพราะว่าสิ่งดีๆ ข่าวดีสัญญาณดีๆ มันจะมาแล้ว มันมาพร้อมกับ Ten of Swords มันมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง มันมาพร้อมกับอะไรที่ยากลำบากเสมอเนาะในสิ่งดีๆ หรือมันมาพร้อมกับกับการที่คุณต้อง release หรือลบพลังงานลบๆในตัวเอง หรือสิ่งของลบๆ ถ้ามันมีอะไรเสีย นั่นแสดงว่ามันถึงเวลาที่สิ่งใหม่กำลังเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ a gift is coming to you soon ของขวัญกำลังเข้ามาหาคุณ ดังนั้นการที่คุณขอให้ชีวิตของคุณดีขึ้น แล้วชีวิตของคุณยังไม่ดีขึ้น คุณลองเข้าไปสำรวจดูลึกๆในจิตของคุณในความเชื่อพื้นฐานของคุณว่าจริงๆแล้วคุณเชื่อว่าคุณจะเป็นคนที่ได้รับสิ่งดีๆไหม คุณมีความเชื่อว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นไหม หรือคุณตอกย้ำตัวเองซ้ำๆเรื่อยๆว่าชีวิตของคุณแย่ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น ชีวิตคุณไม่เห็นมีความโชคดีอะไรขึ้นมาเลย เพราะว่าชีวิตคุณจะเป็นไปตามปากของคุณนั่นเองนะครับ สัญญาณของการได้รับสิ่งดีๆอะไรจะเข้ามาครับเซอร์ไพรส์สิ่งดีๆนะครับที่อาจจะเข้ามาหาคุณชาวราศีมีน Freedom ครับ อิสรภาพจากความทุกข์ Live wild and free choose your freedom claim your independence อิสรภาพในการใช้ชีวิต ผมไม่รู้แหละว่าตอนนี้คุณเจอความทุกข์อะไรอยู่ คุณเจอปัญหาอะไรอยู่เนาะแต่แน่นอนว่า Ten of Swords มามันมีปัญหาอยู่แล้วในในแต่ละรูปแบบของแต่ละคน แต่หลังจากนี้ของขวัญพรปาฏิหาริย์สิ่งดีๆ ผมรู้สึกว่ามันคือ คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ การที่คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ คุณต้องเห็นตัวเองอย่างชัดเจนมากๆ เมื่อคุณเห็นตัวเองอย่างชัดเจน เมื่อคุณรักตัวเองอย่างชัดเจน เมื่อคุณดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ทั้งภายนอกและภายใน คุณจะเริ่มพาตัวเองออกจากอะไรที่มันไม่ดี คุณจะเริ่มพาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆ คุณจะเริ่มพาตัวเองไปสู่สังคมที่ดีขึ้น ไปเสพสื่อที่ดีขึ้น ไปพัฒนาตัวเองมากขึ้น ไป อยู่กับตัวเองมากขึ้น ไปฝึกสมาธิมากขึ้นนะครับ อะไรต่างๆเหล่านั้น ดังนั้นผมรู้สึกว่าของขวัญตรงนี้คืออิสรภาพจากความทุกข์ต่างๆ ความเมตตาการให้อภัยอะครับ ด้วยจิตของคุณเนี่ย มันจะเข้ามา มันเปรียบเสมือนว่า เออ มันมีเมื่อกี้แมสเสจคือเหมือนการอโหสิกรรมนะครับ เหมือนคุณอโหสิกรรมด้วยจิตจริงๆ ไม่ใช่แค่ความคิด ไม่ใช่แค่ปาก แต่จิตของคุณอโหสิกรรม อโหสิกรรมให้ทั้งคนที่ทำร้ายคุณ คนที่เอาปัญหาเอาหนี้บางอย่างมาให้คุณ และคุณอโหสิกรรมให้ตัวเอง หรือเมตตาตัวเอง คุณอาจจะคิดว่าความเมตตามันคือการเมตตาต่อคนอื่นนะครับ แต่จริงๆแล้วการเมตตา คุณต้องเริ่มมาจากตัวคุณด้วย ให้อภัยตัวเองให้ได้เนาะ เมื่อคุณเมตตา เมื่อคุณรักตัวเอง ทำตัวเองให้ดีขึ้น พลังงานดีขึ้น แน่นอนว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาเหมือนกันครับ ลองมาดูกันว่า มีสัญญาณอะไรที่จักรวาลกำลังส่งมาหาคุณบ้างนะตอนนี้เนาะ เป็นสัญญาณ เป็นทรายอะไรนะครับ หรือสิ่งที่จะบอกว่า คุณจะได้รับสิ่งดีๆ พรดีๆ ปาฏิหาริย์ดีๆ จากจักรวาลนะครับ จักรวาลกำลังส่งทรายสัญญาณอะไร มาให้ชาวราศีมีนรับรู้ครับ Pure intention ความมุ่งมั่นตั้งใจที่บริสุทธิ์ของคุณ intention คือความมุ่งมั่นตั้งใจ หมายเลขสองคือ choice เหมือนกัน การเลือกการตัดสินใจเนาะ Find clarity surrender your ego ก็คือการหาความชัดเจนในเส้นทางของตัวคุณ แล้วก็ surrender your ego เนี่ย เหมือนยอมจำนนหรือทิ้ง อีโก้ ความกลัวต่างๆ หรือการไม่กล้าใช้ชีวิต คืออีโก้มันเป็นพลังงานของ low vibration low vibration ก็คือตัวตนที่มันเป็นพลังงานลบๆของเราอะครับ มันไม่ได้เป็น high vibration หรือมันไม่ได้เป็น higher self higher self คือตัวตนด้านสว่างของเรา higher self คือตัวตนอันบริสุทธิ์ ตัวตนที่แท้จริงของเราที่เป็นจิตวิญญาณลงมาเกิดในการเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอีโก้มันเปรียบเสมือนซาตาน เปรียบเสมือนกิเลสหรืออะไรต่างๆ หรือข้อจำกัดของเราอะที่ทำให้เราไม่ไปถึง หรือไม่ให้เราเชื่อมโยงกับ higher self ของตัวเรา เพราะว่าถ้าเราเชื่อมโยงกับ higher self ได้ เราจะใช้ชีวิตในเส้นทางที่ดีขึ้น เราจะได้รับการไกด์ไลน์การนำทางจากสัญชาตญาณอย่างชัดเจนมากขึ้น ดังนั้นผมรู้สึกว่าเนี่ยฟังหัวใจคุณครับว่าหัวใจคุณต้องการอะไรนะครับ นั่นคือสัญญาณหนึ่งคือการ connect กับหัวใจจิตวิญญาณหรือโลกภายในของตัวคุณ แล้วก็หมายเลขห้า opportunity ครับ วันนี้ห้ามาแน่นอน <laughs> Declutter your life glimpse a magical doorway ครับ เหมือน ยูนิคอร์นเนี่ย เหมือนหันหน้ามามองคุณเนาะ แล้วกำลังส่งสัญญาณบอกว่าออกมาสิ ลองไปสู่หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆสิ ลองออกไปค้นหาตัวเองดูสิ ลองออกจากจุดเดิมๆของตัวเองดู ลองเปลี่ยนนิสัยบางอย่างของตัวเองดู ลองเปลี่ยน mindset บางอย่างของตัวเองดู ลอง ลองสำรวจความเชื่อของตัวเองดูว่า เฮ้ยมันมีความเชื่ออะไรที่จำกัดคุณไว้อยู่ มันมีความเชื่ออะไรที่พาให้คุณไปสู่ความสำเร็จบ้าง จงสำรวจดูในทุกๆมิติของตัวคุณครับ และไพ่ใบนี้กำลังบอกคุณว่าประตูครับของสิ่งดีๆ ประตูของจักรวาลเนี่ยกำลังเปิดออกให้สำหรับบางคน การค้นหาตัวเอง การได้เจอโอกาสใหม่ๆ การเติบโตในหน้าที่การงานต่างๆของคุณ ดังนั้นเนี่ยลองดูเนาะถ้าคุณกำลังแบบตัดสินใจว่า คือตัดสินใจกำลังจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างใหม่อะอยากให้คุณเนี่ยถามกับตัวเองให้ชัดเจนว่าคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังทำนี้ไหม ถ้าคุณเชื่อมั่น คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้ คุณไปต่อได้ และระหว่างทางที่คุณตัดสินใจหรือเลือกแล้วอ่ะให้คุณใส่ความเชื่อลงไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตัวเองเลยครับว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะนำพาชีวิตของคุณให้ดีขึ้น สีรุ้งเนี่ยมันเปรียบเสมือนปาฏิหาริย์เนาะ มันเปรียบเสมือนโอกาสความโชคดีเนี่ยกำลังเปิดทางให้กับคุณแล้ว ดังนั้นลองดูครับ ลองดู สิ่งดีๆมันกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเนาะ การออกจาก หรือการ การพาตัวเองไปทำอะไรที่เราไม่เคยทำ เราไม่เคยรู้แต่เราอยากจะทำเนี่ย มันอาจจะให้คุณได้ประสบการณ์อะไรแปลกใหม่ก็ได้ ดังนั้นความโชคดีอะครับ มันอยู่รอบๆตัวคุณอยู่แล้ว สิ่งดีๆนะครับ ของขวัญที่จักรวาลส่งมาเนี่ย จักรวาลมาเคาะประตูหน้าบ้านคุณแล้วเนาะ สิ่งที่จักรวาลส่งมาให้คุณเป็นของขวัญ มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งของเสมอไป แต่อาจจะเป็นเนี่ยความเจ็บปวดที่ให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่าง อาจจะเป็นข้อมูลจากหนังสือบางอย่างที่คุณได้รับ และคุณตัดสินใจทำเรียนรู้ต่างๆก็ได้ ดังนั้นเนี่ย new opportunity เปิดออกแล้วเนาะ ชีวิตที่ดีขึ้นของคุณกำลังเปิดออกแล้ว ประตูสู่ชีวิตใหม่กำลังเปิดออกแล้ว ประตูสู่อิสรภาพของคุณกำลังเปิดออกแล้วนะครับ ข่าวดีต่างๆกำลังเดินทางมาคุณแล้ว แต่แน่นอนว่า Ten of Swords มากับมาคำว่า receive นะครับ คือถ้าคุณกำลังเจอเรื่องราวแย่ๆอยู่นะตอนนี้มันจะเกิดขึ้นมาทั้งหมดก่อน เพราะว่ามันคือการที่คุณคิดรู้สึกมาตั้งแต่อดีต ดังนั้นการสั่งจิตใหม่ในปัจจุบันมันจะเข้ามาเหมือนกัน แต่มันจะเกิดเรื่องราวที่คุณเคยสั่งมาก่อนหน้าเนี่ยเกิดขึ้นให้หมดก่อนแล้วสิ่งดีๆอะครับ มันจะเกิดขึ้นตามมาทีหลังเนาะ มันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เกิดนะครับ ดังนั้นก็น่าจะประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีมีน หวังว่าคลิปนี้ครับจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ มีความหมายสำหรับช่องนี้มากๆ ผมขอบคุณมากๆนะครับ มันเปรียบเสมือนว่าคุณให้กำลังใจผมเหมือนกัน แล้วผมก็ส่งต่อออกไปเป็นการอ่านไพ่ผ่านเมสเสจต่างๆตรงนี้นะครับ ส่งออกไปเป็นการแลกเปลี่ยนพลังงานนั่นคือความรักนั่นเองเนาะ ดังนั้นก็ขอบคุณมากๆครับ